แต่งงาน
แม่จ๋ามีน้ำอยู่ล่ะ
นี่เด้
เอาตัวนี้ก็ได้บ่แม่ โอ้ นั่นน้ำเต็มอยู่แม่นบ่
น้ำเต็มอยู่ว่าเป็นน้ำบ่
มันมีแก้วน้ำอยู่นี่ แก้วน้ำบ่ เพราะว่าน้ำบ่ได้เปิด น้ำตีได้อยู่ดอกเนาะ นั่นดอก เออ เอาไปถามเพิ่น เอาหลอดบ่
แม่จ๋ามีน้ำอยู่ล่ะ
หลอดได้ยังกะหยอดโลดตัวเนาะ มันบ่ได้ดอกนาง
ต้องจุดก่อน จุดให้ติดก่อน
ได้ดอกแม่นี่
ต้องเอาติดแล้วเนาะ
เออ จุดธูปน่ะสิไหม้ดีกว่าเทียน บ่ต้องดอกเทียน ธูปน่ะมันยังว่ามันติด แล้วก็ปัก
บนบานแล้วให้เราบอกให้เราเห็นไวๆ แน่
แล้วหนาว
เดี๋ยวตนผู้ลงงานเน้นหนาว
ก้อนดำๆ นั่นก็ได้ดอก
วันที่ใดของลูก วันที่ไปนี่กลางวันที่ 3 มันบ่ มันนี่นะ
เนี่ย
บ่นี่
ที่เจ้าทางเจ้าของห้วยมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ก็หาหลักฐาน ให้ได้พ้อซะ ให้เพิ่นพ้อซะ เปิดทางให้เพิ่นเห็น ตกอยู่หม่องใด เออ เออ ธรณีเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นอยู่ไผอยู่มานั่น งมหาของกลางให้พ้อซะ ตอนนี้บ่พ้อ ตกอยู่หม่องใดไก่พ้อซะ นางธรณี แม่นาง แม่เจ้าแม่คงคาหมู่นี่ล่ะ เปิดที่เปิดทางให้เห็นซะ มันโดนแล้ว ตกอยู่หม่องใดไก่ลูกให้หลานได้พ้อซะ อย่าบังหูบังตาพ่อใหญ่แหล่หมู่นี่ล่ะ ให้พวกไปพ้อซะ เออ ส่ำนั้นล่ะแม่ หักง่าไม้ออกแน่น่ะ ไม้ เออ เอาออกไกลๆ